พี่สาวพอจะรู้ไหมครับว่าพวกเขาคือใคร คือว่าอยู่ไกลกันมากเลยล่ะ ฉันไม่สามารถมองเห็นได้ นอกเหนือจากพี่เสี่ยวกัว คุณหวง คุณหลิวอี้ฉือแล้ว เอาจริงๆนะ ฉันไม่รู้จักใครอีกแล้วล่ะ อ๋อใช่สิ หากว่าอยากรู้อะไรแล้วก็แขกนะจะมาถึงแล้วใช่ไหมใช่ครับ ไม่นานคงมาถึงกัน แล้วใครกันนะที่จะมาลุงอยู่และเหล่ากงหรือเก่าที่จะมา ฮ่าฮ่าฮ่าผมเดาว่าคนที่มาคุณคงคิดไม่ถึงแน่ครับ ยาโฮมีใครอยู่ไหมอ๋อ เป็นพวกเธอสามคนนี่เอง หวัดดีค่ะอาจารย์หวัดดีค่ะอาจารย์หวง สวัสดีนะคะท่านอาจารย์ สวัสดี โอเค ทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ วางสัมภาระลงก่อนแล้วตามผมมาได้เลยครับ เข้าใจแล้วค่ะ อาจารย์หวงครับ พวกเรากลับมาแล้วช่วยมาดูหน่อยครับ ว่าปลาเท่านี้พอแล้วหรือยัง ว้าว วันนี้คงเป็นวันที่ดวงดีมากเลยสินะ ที่สามารถจับได้เยอะขนาดนี้นะ เออ จริง ๆ ว่าผมน่ะไม่ได้จับมันมาหรอกนะครับ ไม่ใช่ นาย งั้นว่านชิงอย่างนั้นเหรอฮะทั้งๆที่ยังเป็นเด็กน้อยแท้ๆแต่สามารถจับปลาได้เยอะขนาดนี้เก่งมากเก่งมาก ไม่ใช่ฉันเหมือนกัน แต่มันคือฝีมือของเสี่ยวปาย <laughs> ฮ่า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 ฉันเองก็ดีใจนะที่เธอนั้นมีจิตสำนึกที่ไม่ทำการขโมยผลงานของฉันไป ไม่เลวเลยไม่เลวเลยเธอนะเก่งมากเลยนะ เจ้าฮักกี้ตัวน้อย จริงๆ ฉันเองก็ไม่เล็งเป้าหมายไปที่ใคร แต่เผอิญฉันเก่งฉันเลยชนะทุกคนได้ ว้าว ได้ปลาเยอะเลย ว่านชิงและเผิงเผิงพวกคุณนะทำงานหนักกันแล้ว อาจารย์คะ แล้วไม่ทราบว่าเราจะทำอะไรกันต่อดี เราจะปล่อยให้คนอื่นนะแซงหน้าเราไปไม่ได้ อีกฝั่งเป็นเพียงแค่คนดังในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะงั้นเราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะดึงดูดสายตาทุกคนมา ดูซิเหล่าเฮิร์ตเพิ่งมาถึงก็เธอต้องการทำงานซะแล้ว ใช่ครับดูเหมือนว่าพวกเธอจะเป็นคนที่รักในการทำงานมาก เอาล่ะในเมื่อร้องขอกันมากนัก พวกเธอเห็นภูเขาตรงนั้นไหม เอาล่ะไปเก็บข้าวโพดกันมาเลย เพิงเพิงนำทางไปเลย แล้วก็ลงโทษว่านชิงข้อหาที่เธอไม่สามารถจับปลาได้มาเลยสักตัวก็แล้วกัน อ้าวถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนจับปลามาล่ะครับ ใช่แล้วค่ะ คุณหวงปลาพวกนี้นะ ถูกจับมาได้ด้วยเสี่ยวไปตัวน้อยของฉัน จริงเหรอครับเนี่ย นี่เราจะปวดหัวตายไหมเนี่ย มีผู้หญิงกันตั้งสี่คนผู้ชายดันมีเพียงแค่เราคนเดียว โห ดูเหมือนว่าเราจะเจอโอกาสซะแล้วในตอนนี้ไปรื้อไร่ข้าวโพดก่อน แล้วค่อยมารื้อบ้านเห็ดในภายหลัง นี่คือสุนัขของเธองั้นเหรอ ใช่แล้ว ว้าวฮักกี้ตัวนี้น่ารักมากเลย มันมีชื่อว่าอะไรอะ มันมีชื่อว่าเสี่ยวไปค่ะ เอาล่ะเสี่ยวไปไหนเธอลองยิ้มให้เหล่าพี่สาวดูหน่อยสิ สารเลวนะนี่เธอต้องการให้ฉันทำงานล่วงเวลาอย่างนั้นเหรอ ต้องการให้ฉันเอาใจผู้หญิงพวกนี้งั้นเหรอ ฝันไปซะเถอะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ดูปฏิกิริยาการตอบสนองของมันสิ น่ารักเป็นอย่างมากเลย มันน่ารักเป็นอย่างมาก ฉันล่ะอยากจะเอามันกลับบ้านเลย
อย่ามาทำอะไรแบบนั้นกับฉันนะ อีกอย่างหนึ่งฉันไม่ยอมใครง่ายๆหรอกนะ ในความเป็นจริงฉันเองก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ ไม่คิดเลยแฮะ ว่าจะถูกเจ้าหมาฮัสกี้ตัวนี้แย่งความสนใจไปซะได้
เหล่าพี่สาวทุกคนครับ ดูตรงหน้านั้นเลยครับ นี่แหละครับคือเป้าหมายของพวกเรา เพิงเพิงที่นี่งั้นเหรอ เยี่ยมไปเลยนะเพิงเพิง นี่มันไม่ใช่ความจริง แต่มันคือความจริง ในตอนนี้อยากถามอย่างเดียวคือพวกเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้กันหมดงั้นเหรอเนี่ย นี่มันคือรายการบ้าอะไรกัน จะใช้แรงงานกันหนักเกินไปแล้ว อะฮะเสี่ยวฉีเขาโดนข่วน คือว่าเสี่ยวฉีเขาได้รับบาดเจ็บ เพราะงั้นว่านชิงเพิงเพิงเราพักกันก่อนเถอะ อ่ะ แบบนี้มันไม่ถูกต้องเสี่ยวไปเขาหายไปไหนกัน ตั้งแต่ที่พวกเรามาถึงทุ่งข้าวโพด มันก็หายไปเลย
แน่นอนเซว่าฉันต้องหลีกเลี่ยงผู้คนหากว่าฉันต้องการที่จะทำอะไรบางอย่าง ได้เวลาเล่นสนุกแล้ว
วอห้าวอห้าขอเรียกในตอนนี้เสี่ยวฉีได้รับบาดแผล รีบมาทำแผลเร็วเข้า ผู้กำกับผู้กำกับเกิดเรื่องแล้ว รีบดูภาพมุมสูงเร็วเข้า
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ เรื่องใหญ่หรือเปล่าวะ หากไม่เรื่องใหญ่ฉันคงไม่ว่างหรอกนะ
โอ้พระเจ้านี่มันคืออะไรกัน มันคือฝีมือของสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ เออฉันละเหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวก่อน
ทุกคนได้ยินอะไรกันไหมครับ
ฉันเองก็ได้ยินเหมือนกัน เหมือนมันจะเป็นเสียงตัวอะไรบางอย่าง
และดูเหมือนว่ามันจะเข้าใกล้พวกเราแล้วเหมือนกัน สู้วันชิงหมาของเธอบ้าไปแล้ว ในตอนนี้รีบไปดูมันเร็ว
พี่สาวรอก่อนสิ ไม่ได้ ฉันต้องรีบไปหาเสี่ยวไป ไม่นะ เสี่ยวไป เสี่ยวไป เสี่ยวไปที่อยู่ตรงนั้นมันคือแกใช่ไหม โอ้พระเจ้า นี่
พี่ว่านชิงเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเสี่ยวไปอย่างนั้นเหรอ
นั่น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 มันสามารถที่จะล้มข้าวโพดได้เยอะเลย ผู้กำกับฉันต้องขอโทษด้วย มันเป็นความผิดของฉันเอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไงซะรีบเก็บข้าวโพดกลับมาให้หมดก็พอแล้ว หวังว่าจะเก็บมาเสร็จก่อนมืดอ่ะนะ
ว้าฮ่าฮ่าแม้ว่าเราจะจ่ายตังค์กันไปแล้วก็ตามที แต่ดูเหมือนว่าเราจะได้คุ้มค่ามากกว่าที่เราจ่ายไปซะแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรนะ ก่อนมืดเหรอ พี่สาวทุกคนอย่ากังวลไปเลย เดี๋ยวผมจะกลับไปหาอาจารย์ทั้งสองเพื่อที่จะหาทางออกเองฮัชชิวอยู่ๆก็จามแบบไม่มีสาเหตุ นี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาหรือเปล่าเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่มีอะไรหรอกนะ เพียงแค่พวกเธอนะไม่กดดันตัวเองมากเกินไปก็พอ ครูหวงครูเหอครับ คือว่ามีเรื่องเกิดขึ้นแล้วครับ ให้ตายสิทำไมมาตบหน้าฉันเร็วขนาดนี้ล่ะเนี่ย บ้าเอ้ยไม่คิดเลยแฮะว่ามันจะมีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆ
เสี่ยวไปครั้งนี้แกนะเล่นสนักเลยนะ
ฉันไม่สนนะใครขอให้เขาไม่จ่ายค่าตัวให้ฉันเองล่ะ
อาจารย์หวงอาจารย์เหอพวกเรามาถึงแล้วครับ พี่ว่านชิงในตอนนี้ผมพาเหล่าคณะอาจารย์มากันแล้วครับ
คุณฟังคุณน่ะใจร้ายจังเลยนะครับ ที่บังคับให้เหล่าสาวๆต้องขนกันเยอะขนาดนี้ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้หรอก แต่เป็นเพราะว่าเจ้าฮักกี้ต่างหากล่ะที่เป็นคนเก็บได้เยอะขนาดนี้ ยังไงก็ต้องเก็บให้หมดเลยนะ วันนี้ บางทีนี่มันอาจจะเป็นประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าพระผู้เป็นเจ้า ท่านคงจะเห็นพวกคุณนั้นว่างเกินไปด้วยเหตุนั้นอาจจะเพิ่มงานให้แก่คุณประมาณเนี้ย โอ้ เหมือนฝนจะตกแล้ว คุณฟางครับ เราจะปล่อยให้ข้าวโพดพวกนี้ตากฝนไม่ได้นะครับ ไม่งั้นพวกมันพากันงอกหมดแน่ คุณฟาง ผมคิดว่าแทนที่เราจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน งั้นเราขอให้เหล่าทีมงานของพวกเรามาช่วยกันเก็บไหมล่ะครับ
บ้าจริง เราโดนเล่นซะแล้ว
โอเค รีบไปกัน รีบๆหน่อยนะทุกคน เราต้องเก็บให้หมดข้าวโพดพวกนี้อ่ะ ก่อนที่ฝนมันจะตกลงมา ลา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 เป็นเพราะอะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้ฉันโคตรจะมีความสุขเลย นี่มันเป็นเพียงแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น อาหารจังหลักนะ มันจะเริ่มต่อจากนี้ สาวสวยมานี่หน่อยสิฉันมีเรื่องจะบอกเธอ
เฮ้ย อะไรของแก
อย่ามาแย่งเมียของฉันนะ สามีใหม่ของฉัน หนุ่มหล่อเรียกฉันแล้ว เขาต้องการฉันแน่เลย ใหญ่บ้าใจะเย็นๆก่อน ที่ฉันทำแบบนี้นะ ก็เพื่อที่จะทำให้ภรรยาของแกน่ะรักในตัวแกมากขึ้นรู้ไหมเหรอ ไอ้รูปหล่อ งั้นพูดมาสิ แกต้องการอะไรกันแน่ ฮ่าคือว่าฉันต้องการให้แกนะช่วยรื้อบ้านเห็ดหน่อยนะ หากว่าแกทำตามแล้วฉันจะไม่เกาะแก่เมียแกอีกต่อไป เป็นไง พวกเราสองคนต่างก็ได้กันทั้งนั้น ข้อเสนอเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะ มันก็ดีนะ เพราะว่าสิ่งที่แกพูดมา มันก็ไม่ได้แย่อะไร แถมฉันเองก็ได้ประโยชน์ในการระบายด้วย เอาละพยายามเข้าล่ะเพื่อเมียของแก ฮึ่มได้เลย เพื่อเมียของฉัน เดี๋ยวฉันจะจัดการให้หมดเอง เอาล่ะฉันจะลุยแล้วนะพี่ชาย ได้เลยสหายไปเลยวัชชา 20 นาทีต่อมา แจ้งเตือนภารกิจการทำลายบ้านเห็ดเสร็จสิ้นท่านได้รับรางวัลแล้ว
เฮ้ยภารกิจเสร็จแล้ว งั้นฉันเองก็กลับไปที่ไร่ข้าวโพดแล้วนะและดูเหมือนว่าเจ้าหมาตัวนี้เองก็คงจะสนุกมากไม่เบา งั้นไม่รบกวนมันแล้ว ส่วนเราเองก็กลับไปทำหน้าที่ของเราในการเก็บข้าวโพดกันแล้วกัน
ขออภัยนะทุกคน แต่ยังไงก็ช่วยกันหน่อยเถอะเพราะว่าฝนมันเองก็จะตกแล้วเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไปตามแผนไม่มีใครสงสัยเลยว่าเรานั้นหายไป อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยเราเองก็ควรที่จะแสดงตัวตนให้แก่พวกเขานั้นเห็น และให้พวกเขานั้นเชื่อว่าฉันอยู่ที่นี่
เสี่ยวไปแกเลิกก่อเรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ครับเสี่ยวปายเขากำลังช่วยพวกเราเก็บเกี่ยวข้าวโพดเอ้ยฉันรู้สึกผิดยังไงไม่รู้แฮะ ที่ฉันไม่จ่ายค่าแรงให้มัน ฮ่าฮ่าฮ่าจบแล้วรอบนี้แถมเรายังสามารถที่จะล้างมลทินเก่าๆของเราก็ได้อีกต่างหากยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย2 ชั่วโมงต่อมา
อ่าฮะในตอนนี้ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยแม้ว่าฉันจะแก่จริงๆก็ตามที แต่ไม่อยากจะยอมรับเลยเออผมเองก็เหนื่อยมากเลยครับ อาจารย์ครับดื่มน้ำหน่อย อาจารย์ฟังดื่มน้ำหน่อย อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นอะไรมากไหม
เฮ้ยไอหมาบ้า ทั้งหมดมันคือความผิดของแก ดูสิเหงื่อของฉันออกเยอะเลย ในตอนนี้ฉันต้องการอาบน้ำด่วน
เหนื่อย เหนื่อยจนกินอะไรไม่ลงแล้ว ฉันเองก็อยากนอนพักสัก3 วัน เหมือนกัน เอาล่ะในเมื่อพวกเราคิดเหมือนกันงั้นพวกเราไม่กินข้าวแล้วไปนอนกันเลยเถอะ นี่มัน ไม่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเธอเพิ่งกลับมาแล้วคิดอะไรกัน พวกเราพากันไปดูกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ชุดชั้นในของฉัน กระโปรงของฉัน เครื่องสำอางของฉัน บ้าเอ้ย พวกมันนี่ช่างโหดจริงๆ บ้านไม่เหลือซากเลย ดูเหมือนว่าแม้ว่าเราจะเป็นสปีชีส์เดียวกัน แต่ฉันเองก็ยังไม่มีสัญชาตญาณหมาเท่ากับพวกมัน เสี่ยวเฮ้ย นี่มันบ้าไปแล้ว พวกแกทำอะไรลงไปกันเนี่ย เน่ เจ้าฟาง แกน่ะมียาลดความดันโลหิตหรือเปล่า ยาลดความดันโลหิตงั้นเหรอครับ มีใครเมียนอะไรไปหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรหรอกฉันขอแนะนำให้นายทานสัก2 เม็ดก่อนนะ ค่อยมาหาฉัน ช่างเล่นโซนกันเสียจริงนะแล้วแบบนี้ใครกันล่ะ จะสามารถพากห้องแบบนี้ได้ นายไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรหรอกฉันคิดว่าเราต้องช่วยเขามากกว่านะ หากว่าเจ้าฟังมาถึง เรามาดูกันว่าเขาจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง แต่สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจก็คือ เจ้าตัวเล็กทั้งสองนี่นะ มันมีพลังทำลายล้างมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไง ฉันคิดว่าการทำลายล้างแบบนี้นะ มันคล้ายคลึงกับเวริกรรมของเราไซบีเรียนฮัสกี้มากกว่า บ้าจริง สมแล้วจริงที่เป็นจิ้งจอกเหลือง ดูเพียงแค่นิดเดียวก็สามารถรู้ได้ทันทีแล้ว ดูท่าว่าเราน่ะคงจะตกจับได้แล้วงั้นสินะ ไม่ใช่แล้วเหรอครับ คุณหวง คือว่าผมเห็นเสี่ยวไปช่วยเก็บข้าวโพดพวกเราเมื่อช่วงบ่ายอะครับ ใช่แล้วค่ะ คุณหวง ฉันเองก็เห็นเหมือนกัน ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผมเองก็เห็นเหมือนกันครับ
ฉากแบบนี้มันคุ้นเคยมาก
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆ ฉันเองก็เห็นเหมือนกันแหละ แต่ที่ฉันพูดก็พูดไปงั้นเหมือนกันละ
ฮ่าฮ่าฮ่า ลงไปที ควรมีมาตรการป้องกันให้ดีกว่านี้นะ ไม่อย่างนั้นรอบหน้า รับรองว่าเราถูกจับได้แน่ สภาพแบบนี้เหมือนกับครั้งล่าสุดที่เสี่ยวไปทำการรื้อบ้านเลย และฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจเหมือนกัน ว่าสภาพแบบนี้เสี่ยวไปเองก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน แย่ละ เจตนาสังหารยายบ้านี่มันต้องรู้แน่ๆก็แง่ละสิ มีเจ้าของคนไหนบ้างล่ะ ที่ไม่รู้ฝีมือของหมาตัวเอง ด้วยนิสัยของเธอ เธอคงจะต้องบอกทุกอย่าง และจะขอเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดอย่างแน่นอน เราต้องหาวิธีหยุดเธอ คือ โอ้ยเสี่ยวไป หยุดสะบัดตัวได้แล้ว มันโดนฉันหมดแล้วเนี่ย เหงื่อเองก็เต็มตัวของฉันเหมือนกันเนี่ย ว่านชิง เธอไปอาบน้ำก่อนได้เลยนะ เพราะว่าที่นี่มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วเหมือนกัน อิจฉาจัง อยากอาบน้ำบ้างจัง ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะยายโง่เอ๋ย หากว่าไม่มีฉันช่วยแล้วก็ เธอน่าจะต้องเป็นคนที่ได้อาบน้ำเป็นคนสุดท้ายอย่างแน่นอน และจากนี้ไปฉันเองก็จะทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของฉันเหมือนกัน ฮิฮิฮิในที่สุดช่วงเวลาอันน่าตื่นเต้นเองก็มาถึงแล้ว ฉันทำงานอย่างหนักและทนต่อความลำบากมากมายเพื่อที่จะได้รับคะแนนวิวัฒนาการ และในที่สุดเวลาที่ฉันจะได้รับรางวัลมันก็มาถึง <laughs> สวัสดีตอนเย็นครับพี่ระบบ คุณนั้นใจดีกับระบบ ระบบกำลังระบุว่าคุณนั้นกำลังหวังผลอะไรกับระบบอย่างแน่นอน หยุดเล่นตัวได้แล้ว หากว่าแกต้องการอะไรก็พูดมา ไม่อะไรหรอกครับ ผมเพียงแค่นับถือพี่ก็เท่านั้น ไหนๆก็มาแล้ว งั้นผมขอจับคอมโบทั้ง 10 เลยก็แล้วกัน เริ่มต้นการจับลอตเตอรี่ 10 รอบรวด บ้าเอ้ย นี่มันน่าหงุดหงิดจริงๆ ความหวังของฉันพังทลายอย่างรวดเร็ว นี่มัน ขอขอบคุณสำหรับการอุดหนุน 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 ชิ้นส่วนลึกลับหนึ่งชิ้นถูกเก็บเอาไว้ในช่องเก็บของ ชิ้นส่วนปริศนาถูกเก็บเอาไว้ในช่องเก็บของ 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 ทักษะฝึกทำอาหาร 1 ถูกเก็บเอาไว้ในโกดัง ทักษะสมบูรณ์แบบ 1 ถูกเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของ นี่มันทำลายความฝันของฉันชัดๆ มีแต่ของที่ไร้ประโยชน์และไม่รู้จัก ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนอย่างนั้นเหรอ ชิ้นส่วนลึกลับถูกเก็บเอาไว้ในช่องเก็บของอะไรก็ไม่รู้ ส่วนการ์ดที่เป็นทักษะสมบูรณ์แบบมันก็ไร้ประโยชน์ แต่ไหนๆก็ได้มาละ ขอดูหน่อยก็แล้วกัน ทักษะการทำอาหารที่บ้าน การ์ดทักษะนี้เป็นไอเทมที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว หลังจากที่คุณใช้แล้วคุณนั้นจะชำนาญสูตรอาหารทั้งหมด 108 สูตร หากว่าคุณนั้นต้องการที่จะมอบให้ผู้อื่น โปรดพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วค่อยมอบให้ล่ะ ทักษะอันสมบูรณ์แบบ การ์ดไอเทมนี้นั้นสามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว หลังจากที่ใช้แล้วนั้น ท่านจะได้รับท่วงทำนองอันสมบูรณ์แบบ การ์ดนี้สามารถใช้ได้เพียงแค่ดนตรีเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงของท่านได้ หากว่าท่านต้องการที่จะมอบให้แก่ผู้อื่นแล้วก็ โปรดพิจารณาอย่างรอบคอบ
บ้าเอ้ย มีแต่ของไร้ประโยชน์ทั้งนั้น
หากว่าคุณนั้นต้องการที่จะมอบให้แก่ผู้อื่น โปรดพิจารณาให้ดี
คำต่อท้ายที่โผล่มานี่มันต้องการที่จะหมายความว่า ไม่ใช่ว่าเราสามารถใช้คนเดียวได้งั้นสินะ
คุณห่วงครับเป็นอะไรมากไหม คุณห่วงคะเป็นอะไรมากหรือเปล่า คุณอาจารย์
ฉันเพียงแค่ต้องการที่จะขยับโซฟาก็เท่านั้น แต่ไม่คาดคิดเลยว่าฉันจะออกแรงมากเกินไป จนทำให้เอวฉันเคล็ด
คุณห่วงเหรอ
คุณห่วงครับ ให้เผิงเผิงและว่านชิง พาคุณไปโรงพยาบาลเอาไหมครับ ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ฉันเองก็ได้รับบาดเจ็บจากการตกกำแพงมา แค่ฉันได้พักสักวันหนึ่งมันก็หายแล้วล่ะ เชื่อฉันเถอะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันรู้ถึงสภาพร่างกายของตัวเองดี แต่ว่าปัญหาในคืนนี้ก็คือ ฉันคือคนที่ทำอาหาร แล้วใครกันล่ะ จะมาทำอาหารแทนฉัน ผู้กำกับฟางบอกว่าพวกเรานั้นมีเสบียงมากเพียงพอ แต่ว่าเราต้องทำกันเอง ขอถามหน่อยสิ ในหมู่พวกเธอมีใครสามารถทำอาหารเป็นบ้าง ครูเหอครับ คุณก็รู้ว่าผมน่ะหั่นผักเป็นเพียงแค่อย่างเดียว แต่หากว่าจะให้ทำแล้วก็
ส่วนพวกเรามักจะสั่งอาหารมากินกันเอง ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพวกเรางานยุ่งกันอยู่แล้วด้วย
ว่านชิง แล้วเธอล่ะ
เออ ฉันเองก็เคยทำมาก่อน แต่ว่า
งั้นเอานี่เป็นไง เธอเป็นเชฟในเย็นนี้ไปซะ เพราะว่ายังไงมันก็ดีกว่าการที่ทำให้เรานั้นอดอาหารทั้งคืน แย่ละ หวยดันมาตกที่เธอซะได้
ในเมื่อทุกคนให้ความไว้วางใจแก่เรา เราเองก็จะกลายเป็นเชฟที่เก่งให้ได้ แต่ก็ว่าเหอะ เตาในชนบทนี้มันใช้ยังไงอะ เราไม่น่าที่จะตอบตกลงไปเลยในตอนแรก เฮ้ย
คงจะงงละสิ การทำอาหารนะมันไม่ได้ง่ายหรอกนะ เฮ้ย สุดท้ายแล้ว ฉันเองก็ต้องเป็นคนจัดการอยู่เบื้องหลังอยู่ดี การ์ดทักษะทำอาหารของฉันอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนสิ แล้วเราจะมอบทักษะนี้ให้แก่คนอื่นยังไงล่ะ ระบบที่รักครับ ผมเองก็ใช้แต้มคะแนนของผมไปกับคุณก็เยอะแล้วนะ คุณน่ะจะไม่บอกวิธีใช้การ์ดของผม และมอบทักษะให้แก่คนอื่นเลยอย่างนั้นเหรอ
แล้วนายล่ะรู้วิธีเอาช้างยัดในตู้เย็นหรือเปล่า
หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะมาพูดเล่นกับแกหรอกนะในตอนนี้
ขั้นตอนแรกก็คือนายจำเป็นต้องเอาการ์ดทักษะออกมาใช้ก่อน และหลังจากนั้นก็ไปติดยังบุคคลที่นายต้องการที่จะมอบให้ และขั้นตอนที่ 3 มันไม่มี
ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
เอาเธอว่านชิงจ๋า ฉันมาช่วยเธอแล้วนะ นี่คือน้ำส้มสายชูใช่ไหม ส่วนนี้ซีอิ๊วใช่หรือเปล่านะ ส่วนนี้น้ำตาลและก็เกลือ เสี่ยวไป ไอ้สารเลว แกทำบ้าอะไรของแก